โอเค อันนั้นเป็น research ของในแง่พื้นฐานฮะ สิ้นเช่นเคยทุกสิ้นเดือนฮะมาพี่นพจะมาอัปเดตกลยุทธ์ประจำเดือนนะครับ วันนี้ก็เลยให้พี่นพมาเล่าให้ฟังตัว กลยุทธ์ประจำเดือน November ครับเดือนพฤศจิกายนครับนพสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับครูครับ
ครับ เอ๊ะผมยกคอมให้พี่ดีกว่าพี่จะได้เข้าปากมากกว่า
อ๋อได้ครับผม
ครับ ฮะพี่พี่นพมอง มองเอ่อเดือนนี้ยังไงครับพี่
ก็ผมคิดว่าตลาดสั้นๆเนี่ยอาจจะมีการ rebound แต่ว่าผมคิดว่า
อืม
rebound เพื่อลงต่อนะครับเพราะว่าปัจจัยต่างๆที่มันเคยกดดันก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็อาจจะยังกดดันอยู่นะครับแล้วผมก็เชื่อว่ายังกดดันต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยเป็นอย่างน้อยนะครับ
อืม ฮะ
แต่ว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็เริ่มด้วยตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่เป็นปัจจัยกดดันเนี่ยผมคิดว่าคงยังไม่หนีเรื่องของ
ฮะ
bond yield ที่มันปรับตัวสูงขึ้นคือ bond yield ที่มันสูงเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่มันกดดันราคาสินทรัพย์เสี่ยงอยู่แล้วนะครับเอ่อตอนนี้เนี่ย bond yield มันก็อยู่ใกล้ๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่า bond yield จะลงได้เนี่ยก็อาจจะต้องพึ่งพาเฟดนะครับส่งสัญญาณอะไรบางอย่างออกมาแต่ว่าเท่าที่ดูช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประธานเฟดค่อนข้างที่จะ สงวนท่าทีในการที่จะใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับสูงนานนะครับ
ฮะ
อันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นทางออกของทางประธานเฟดเหมือนกัน คือคงยังไม่อยากที่จะบอกอะไรที่มันเป็นการ pivot ของตัวนโยบายการเงินอาจจะต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจให้มั่นใจกว่านี้ก่อนนะครับโดยเฉพาะตัวเลขเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยให้มันลงมากกว่านี้เพราะไม่ไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเงินเฟ้อไม่ลงเนี่ยก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เหมือนในอดีตที่พอเฟดส่งสัญญาณเร็วไปเนี่ยพอเงินเฟ้อไม่ลงเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออันนี้ก็จะเป็นผลลบกับเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับก็ดูแล้วมันก็น่าจะยืดเยื้อนะครับเพราะผมคิดว่ามันยังไม่มีทางออกภายในสิ้นปีนี้นะครับก็ยังคงสู้รบกันอยู่มันก็เป็นความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้วก็รวมถึงเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะครับเอ่อผมไปอ่านตัวโพลของรอยเตอร์นะครับ
ฮะ
ก็เห็นว่าเขาไปสำรวจนักเศรษฐศาสตร์นะครับประมาณสักห้าร้อยท่านนะครับก็ประมาณ ประมาณสองในสามเนี่ยก็เชื่อว่า ตัวความเสี่ยงที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วเขาก็มีการไปไปถามไปถามนะครับว่าโอกาสที่เฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงไหนประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้าแต่ว่าอันเนี้ยถึงว่าจะดูเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆมันลดลงจากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจครั้งก่อนก็แสดงว่าคนเนี่ยหรือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเริ่มเปลี่ยนใจมองว่าการลดอัตราดอกเบี้ยอาจจะช้ากว่าที่ควรจะเป็นอาจจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วมากกว่านะครับแล้วก็มีการหั่นเป้าเศรษฐกิจลงด้วยนะครับแต่ละประเทศเนี่ยที่นักเศรษฐศาสตร์เขาไปสำรวจเนี่ยก็หั่นเป้าเศรษฐกิจของตัวเขาเองลงนะครับประมาณสักสองในสามเหมือนกันประมาณ
อืม อืม ฮะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บอกว่า เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเป็นความเสี่ยงสำคัญนะครับแล้วก็จับตาเรื่องของสถานการณ์ในการสู้รบในตะวันออกกลางด้วยนะครับ
ฮะ
ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ เอ่อประเด็น ที่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่จะคอยหนุนเนี่ยแต่มันตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะล่าช้านะครับก็คือเรื่องของงบประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คือปีหน้าเนี่ยปกติเนี่ยงบประมาณจะใช้เดือนตุลาคมใช่ไหมครับเอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่างบประมาณเนี่ยล่าช้าแค่ประมาณสามเดือนเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าถ้าเราดูกรอบงบประมาณที่เอาจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเนี่ยจะเห็นว่ากรอบงบประมาณตอนนี้เนี่ยเอ่อจะล่าช้าถึงหกเดือนนะครับคือช่วงกันยามีการอนุมัติไปแล้วบางส่วนแต่ว่าเป็นการอนุมัติกรอบแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐเนี่ยไปทำรายละเอียดมาตอนนี้จะเริ่มกลับมาเดือนพฤศจิกาเนี่ยคณะรัฐมนตรีจะมาพิจารณาในเรื่องของรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็จะล้อไปกับเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเขามีการปรับแผนเนี่ยเอามาใช้เงินประมาณส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะทำให้ตรงนี้เนี่ยต้องมีการใส่อะไรบางอย่างแล้วก็มีการปรับตัวเกลี่ยงบที่เขาเคยบอกนะครับอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้าในเรื่องของการพิจารณางบประมาณจากคณะรัฐมนตรีนะครับ
ผมผมผมเสริมนิดหนึ่งเรื่องล่าช้าที่มันเป็นหกเดือนเนี่ยเป็นเพราะว่า ตอนแรกที่เราคิดว่าสามเดือนเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนยุครัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยก็มีเลือกตั้งเร็วๆช่วงเวลานี้เหมือนกันแต่ตอนคุณประยุทธ์เนี่ยคือคุณประยุทธ์เข้ามาต่องานคุณประยุทธ์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไอ้กรอบที่คิดไว้เนี่ยมันก็พอรัฐบาลใหม่เข้ามาปุ๊บสภามีปุ๊บก็สามารถโหวตในสภาได้เลยแต่ตอนนี้พอมันเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลก็เลยจะจะขอเปลี่ยนกรอบที่ที่เคยเขียนไว้ซึ่งอย่างที่พี่นพพูดแหละคือตอนแรกไม่ตอนก่อนตอนที่เขาอนุมัติกรอบเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องทำเรื่องเงินดิจิตอลนู่นนี่นั่นแต่เนี้ยพอจะใช้เงินในพรบงบประมาณปุ๊บก็ต้องเอากรอบที่เนี่ยมาแก้มาทำใหม่พอต้องพอต้องทำใหม่เนี่ยไอ้ช่วงเวลาเนี้ยใช้เวลาสามเดือนเพราะฉะนั้นตอนที่ว่าตุลาจะโหวตได้เลยเนี่ยก็ต้องเลื่อนไปโหวตปีหน้าแล้วโหวตเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เวลาสักสามเดือนก็
ใช่ อืม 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 ครับ ใช่ถูกต้องเลย ใช่
ก็ลาไปหกเดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ในช่วงไตรมาสนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ในมือของคณะรัฐมนตรีทำรายละเอียดอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะเริ่มส่งสภานะครับแต่ว่าสภาเนี่ยถ้าดูจากกรอบเนี่ยต้นปีหน้าเลยครับต้นเดือนมกราคมเนี่ยวันที่สามถึงสี่ถึงจะเริ่มพิจารณาวาระหนึ่งพอวาระหนึ่งเขาก็จะมีการแบบรับหลักการแล้วก็มาแก้ไขอะไรปรับปรุงอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็วาระสองวาระสามก็จะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้วุฒิสภาก่อนที่จะโปรดเกล้าก็คาดว่าจะโปรดเกล้าในช่วงเดือนเมษายนหลังสงกรานต์นะครับอันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ ส่งผลกระทบกับเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นไทย เอ่อจริงๆเรื่องอีกเรื่องนึงที่คิดว่าจะมีความล่าช้าคือเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลนะครับก็คือผมคิดว่าคุณฟลุ๊กก็คงจะพูดไปในรายการนี้นะครับล่าสุดเนี่ยก็คือมีการปรับว่าอาจจะวงเงินเนี่ยอาจจะลดลงนะแต่ก่อนเขาคาดกัน ห้าแสนหกหมื่น ล้านใช่ไหมครับแต่ว่าเนื่องจากเขามีการเอ่อมีการปรับว่าจะให้เฉพาะคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัววงเงินที่จะใช้เนี่ยก็ลดลงข้อดีก็คือมันก็ไม่เป็นภาระงบประมาณมากใช่ไหมครับแต่ว่าข้อเสียคือเม็ดเงินที่คนคิดว่าเอ้ยเคยจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้โตมากกว่า
อือฮึ
สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแน่ๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงหลายอย่างนะครับและแถมก็ล่าช้าด้วย
ใช่
นะครับล่าช้าจากเดิมเนี่ยก็เดิมเลยที่ตอนที่เขาหาเสียงนะก็คิดว่าตอนน่าจะแจกได้ประมาณสักหนึ่งกุมภาพันธ์ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นเมษาพฤษภาและข่าวล่าสุดอาจจะเป็นกันยาด้วยซ้ำไป
อืม
ก็คือเลื่อนถ้ากันยานี่คือเรียกว่าเศรษฐกิจนี่เราไม่ไม่ต้องไปหวังละเรื่องเงินดิจิทัลนะครับก็คือเศรษฐกิจที่จะอาจจะโตแบบ
และ อ่าฮะ อ่า
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คงยากเหมือนกันนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ชาติเท่าที่ผมเห็นตัวเลขของแบงก์ชาติเขาบอกว่าจะเศรษฐกิจปีหน้าโต สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้รวมเงินดิจิทัลไปแล้ว
ก็ก็น่าจะแบบมี downside
ด้านหน้าเอาออก
น่าจะมี downside
หรือว่ามี downside ใช่ครับผมครับก็คือนอกจากงบประมาณล่าช้าแล้วเนี่ยการแจกเงินดิจิทัลก็มีความล่าช้าด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลลบกับเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับในสไลด์หน้าถัดนี้ในสไลด์หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผมไปเอาตัวเลข จี ดี พี growth นะครับที่ผ่านมาว่าหลังจากที่มันมีงบประมาณล่าช้าเราเคยเกิดขึ้นแล้วอย่างที่คุณฟลุกบอกไปเนี่ยก็คือตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับก็จะเห็นว่าโมเมนตัมของเศรษฐกิจเนี่ยมันแผ่วลงชัดเจนโดยเฉพาะ quarter quarter นะครับติดลบสองไตรมาสในช่วงที่ จี ดี พี ขออภัยในช่วงที่ไอตัวงบประมาณมีความล่าช้านะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันลบหนักๆเนี่ยก็คือตอนโควิดอันนี้ก็เป็นช่วงที่มันเกิดผลกระทบนั้นก็ไม่ไม่ไม่อาจจะดูไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากให้ดูก็คือไตรมาสสี่ของปี สองพันสิบเก้า กับไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบ ที่งบประมาณมันมีความล่าช้าตรงนั้นเนี่ยมีห้าเดือนนะครับก็ตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมเศรษฐกิจมันก็เริ่มแผ่วปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นคำถามนะครับว่าจะเกิดซ้ำรอยเหมือนปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเม็ดเงินที่เข้าสู่ระบบเนี่ยมันหายไปหลักๆเนี่ยมันมาจากเรื่องของตัว คือรัฐบาลเนี่ยมันจะมีงบสองอย่างนะครับคืองบรายจ่ายประจำกับงบลงทุนนะครับแต่ส่วนที่จะเป็นปัญหาเนี่ยก็คืองบลงทุนในแต่ละแท่งเนี่ยก็คือการเบิกจ่ายงบมาในแต่ละปีนะครับจะเห็นว่างบ ที่เป็นรายจ่ายประจำเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาถึงแม้ว่าจะมีความล่าช้าในตัวงบประมาณแต่ว่าตัวที่จะเป็นปัญหาคือการเบิกจ่ายงบลงทุนครับจะเห็นว่าแท่งสีแดงๆเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบ ที่มีความล่าช้างบประมาณห้าเดือนใช่ไหมก็จะเห็นว่าตัวเลขตรงนี้หายไปเลยนะครับตัวเลขตรงนี้หายไปเลยนะครับ เอ่อพอหลังจากที่มีงบประมาณแล้วเนี่ยเดือนมีนาถึงกันยาเนี่ยเอ่องบลงทุนเนี่ยกลับมาเร่งตัวขึ้นถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวงบประมาณเนี่ยจะล่าช้าขนาดไหนแต่ผมว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยงบประมาณน่าจะกลับมาเร่งตัวขึ้นเพราะว่ารัฐบาลก็รู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้าแต่ว่าหลังจากที่มีงบประมาณแล้วเนี่ยน่าจะทำให้ตัวมีการเบิกจ่ายงบประมาณที่เพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะได้ผลกระทบโดยรวมทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับ
ครับ
อันนี้ก็อยากจะให้ดูว่า ให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับว่างบประมาณที่ล่าช้าเนี่ยมันกระทบงบลงทุนมากขนาดไหนนะครับก็ในช่วงห้าเดือนเนี่ยของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบ ที่ล่าช้าเนี่ยก็จะเห็นว่างบลงทุนเนี่ยมันลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนเลย
หายไปเลย
หายไปเลยแล้วก่อนแล้วพอหลังจากที่มีงบประมาณแล้วเขาค่อยกลับขึ้นมา เติบโตได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอยากให้เห็นภาพรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ฮะ
ในแง่ของผลกระทบกับเรื่องของ Set Index เนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงที่มันมีงบประมาณล่าช้าในช่วงปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ตอนนั้นก็มีความล่าช้าเซตเป็นแกว่งภาพเป็นแกว่งซิกแซกลงนะครับ อันนี้หนึ่งแท่งคือหนึ่งเดือน ก็ลงมาค่อนข้างเยอะเลย ห้า เดือนติดต่อกัน แต่ว่ามันจะมีเดือนพิเศษก็คือเดือนกุมภาพันธ์ เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่มันลงหนักมากเนี่ยเอ่อเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องของการเริ่มมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตัดเดือนนั้นออกไปเนี่ยเซ็ตโดยเฉลี่ยเนี่ยก็ลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าต่อเดือนนะครับ ภาพเป็นแบบ sideway down แล้วก็เราก็เริ่มสำหรับการล่าช้างบประมาณของครั้งนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราก็ล่าช้ามาหนึ่งเดือนแล้วเดือนตุลาคม ตุลาคมเดือนที่ผ่านมาถือว่าเป็นเดือนแรกที่งบประมาณมีความล่าช้า
ฮะ
เซตเดือนที่แล้วได้ลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เยอะมากเลย
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาด้วย
ฮะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องของงบประมาณที่มันมีความล่าช้า มันคือเหมือนกับว่าเศรษฐกิจมันขาดแรงส่งในเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจ
คือโอเคมันมีปัจจัยเรื่องปัจจัยภายนอกปัจจัยเรื่องสงครามอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดในประเทศเราโอเคเนี่ยเซ็ตมันอาจจะไม่ลงขนาดนี้ก็ได้
ใช่ครับ หรือเราอ่อนแออยู่แล้ว แต่ว่าดันมาเจอเรื่องของความล่าช้างบประมาณความแจกเงินดิจิทัลที่มันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ยิ่งแบบเหมือนกับซ้ำมาซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซ้ำเติมอือฮึ
อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราดูในแง่ของ valuation นะครับ ในทุกแง่มุมเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมาก แล้วก็เหมาะที่จะเข้าลงทุนระยะกลางระยะยาว
ฮะ
ต้องเน้นนะครับ เพราะว่าต้องเป็นระยะกลางระยะยาว ในแง่ของ forward พี อี เนี่ย ถ้าเราเอาใช้ อี พี เอส ของปีหน้าเนี่ยถ้าผมขออนุญาตใช้ของตลาดโดยรวมนะครับ เพราะว่าจะได้สะท้อนมุมมองของตลาดเนี่ย ตอนนี้เนี่ย forward พี อี อยู่ที่ สิบสี่ เท่า
ฮะ
สิบสี่ เท่าเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ประมาณ สิบเจ็ด เท่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลบหนึ่ง standard deviation แน่นอนนะครับ อันนี้เนี่ยปกติเนี่ยถ้าระดับที่ สิบสี่ เท่าก็ถือว่าเราไม่ได้เห็นระดับนี้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในแง่ของ valuation ก็คือเรื่องของ P book value นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยตัว P book value ของตลาดเนี่ยปรับตัวลงมาเทรดที่ระดับประมาณสัก หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ เท่าเนี่ยถือว่าเป็นลบหนึ่ง standard จากค่าเฉลี่ยระยะยาว
ฮะ
ค่าเฉลี่ยระยะยาวอย่างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าครับผม แล้วก็คุณฟุกสังเกตไอ้ตรงเส้นสีแดงๆนะครับ ก็คือในทุกวิกฤตเนี่ยจะเห็นว่าค่า P book value แนวโน้มระยะยาวของเราเนี่ยจะยกตัวขึ้นตลอดนะครับ เราผ่านวิกฤตมาหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้มยำกุ้งนะครับ เรื่องของ Hamburger Crisis นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบ ที่เป็นโควิดเนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้ มาทดสอบในเรื่องของเส้นแนวโน้ม book value ระยะยาวนะครับ แล้วก็รวมถึงเป็นลบหนึ่งค่าหนึ่งลบหนึ่ง standard deviation ด้วย ซึ่งระดับตรงนี้ผมคิดว่ามีความน่าสนใจที่จะเข้าลงทุนสำหรับนักลงทุนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ
ฮะ
อีกอันหนึ่งที่ผมก็คิดว่าเป็น ในแง่ของ valuation ในแง่ของ upside ถ้าเกิดไปถามพวกนักลงทุนแบบ VI อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมองว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมี margin of safety สูงๆเนี่ยก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคามูลค่าที่แท้จริงนะครับมูลค่าที่แท้จริงของเราเนี่ยเราลองดูที่ set ตัว set index target นะครับที่นักวิเคราะห์ต่างๆให้ไว้เนี่ยจากวิธี bottom up ก็คือจาก การคำนวณจากเป้าหมายของราคาหุ้นในเซ็ตทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดตีเป็นว่าถ้าเกิดหุ้นทุกตัวเนี่ยขึ้นไปสู่เป้าหมายจะคิดเป็นเซ็ตเท่าไหร่นะครับก็จะเห็นว่าราคาหุ้นที่มันลงมาในเดือนที่แล้วเนี่ยมันทำให้ตัว SET upside เนี่ยมันเปิดกว้าง
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะครับก็คืออยู่ประมาณสักสิบตอนนี้อยู่จากตัวเลขนี้คือประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ค่าเฉลี่ยเนี่ย upside ของเซ็ตเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าที่นักวิเคราะห์ให้ไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย upside มันเปิดกว้างไปถึงแบบลบเอ่อขออภัยครับเป็นบวกหนึ่ง standard หนึ่งจุดห้า standard deviation หรือว่าประมาณสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็ลองไปดูนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อหุ้นตอนนี้เนี่ยแล้วเราจะลงทุนสมมุติเราซื้อหุ้นที่ค่าค่า upside แบบประมาณนี้นะครับแล้วเราจะได้ ผลตอบแทนจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือหน้านี้นะครับก็คือเอ่อถ้าเกิดลงทุนนะครับเอ่อที่ upside ของ Set Index เนี่ย ที่บวกหนึ่ง หนึ่งจุดห้า standard deviation ขึ้นไปเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าการลงทุนในระยะสั้นอาจจะให้ผลตอบแทนติดลบแล้วก็โอกาสก็ยังขาดทุนเนี่ยคือประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทอดเวลาการลงทุนให้ยาวขึ้นอย่างเช่นตั้งแต่หก หกเดือนขึ้นไปเนี่ยจะเห็นว่าโอกาสที่จะ มีกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะตั้งแต่หกเดือนถึงสิบสองถึงประมาณสิบสองเดือนเงี้ยนะครับก็ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็โอกาสที่จะทำกำไรก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็จะเห็นว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราลงทุนซื้อหุ้นตอนนี้นะครับที่เซ็ตระดับนี้เนี่ยแล้วลงทุนในช่วงหกเดือนข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะมีกำไรเนี่ยถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืมฮึ
อ่า win rate เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยโดย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าทอดเวลาให้นานขึ้นโอกาสที่จะ เอ่อโอกาสที่ win rate เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดลงทุนในช่วงหนึ่งปีครึ่งข้างหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็ผลตอบแทนก็เพิ่มขึ้นด้วยก็คือพูดง่ายอาจจะปิดประตูถัดขาดทุนเลยเพราะว่าเรามี margin of safety ค่อนข้างสูง
อืม
นะครับ ผมอยากจะแตะในเรื่องของหุ้นที่คาดการเข้า เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เซ็ต ร้อยนะครับอันนี้เป็นคาดการณ์ครั้งที่สองนะครับครั้งแรกเนี่ยผมคาดการณ์ไปแล้วเป็นตัวเลขเบื้องต้นนะครับ เซ็ต ห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับเข้าเหมือนเดิมออกเหมือนเดิมสองตัวนะครับตัวออกก็แปดตัวเข้าเหมือนเดิมออกเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีสลับกันเล็กน้อยนะครับคือปกติเนี่ยผมจะเรียง สมมุติว่าหุ้นที่เข้า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยผมจะเรียง Market Cap มากไปหาน้อยเพื่อสะท้อนโอกาสที่หุ้นตัวนั้นมีโอกาสที่จะเข้า เซ็ต ห้าสิบ มากนะครับแต่ตัวออกเนี่ยผมก็จะเรียง Market Cap แบบน้อยไปหามาก
ครับ
เพราะว่า Market Market Cap น้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกสูงกว่าคนที่มี Market Cap มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจำครั้งแรกเนี่ยผมจะ เจ เอ็ม ที จะมีอันดับหนึ่ง เจ เอ็ม ที จะเข้าแต่ว่าตอนนี้ เจ เอ็ม ที มันราคาหุ้นมันตกลงมานะครับก็เลยทำให้ตัว เค ซี อี เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ที่สองคือ เจ เอ็ม ที นะครับเพราะว่าแต่ก็ทั้งสองตัวเนี่ยยังคาดว่าจะเข้า เซ็ต ห้าสิบ อยู่เพียงแต่สลับตำแหน่งกัน จากอันดับหนึ่งเป็นอันดับสองอันดับสองเป็นอันดับหนึ่งแค่นั้นเองนะครับส่วนตัวที่ออกก็ยังเป็นติดล้อและสวัสด์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราจะมีการคาดการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงสิ้นเดือนนี้เป็นคาดการณ์ครั้งสุดท้ายเพราะว่าได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ
เขาจะประกาศเมื่อไหร่ครับพี่
ประกาศกลางเดือนธันวาคมครับ
โอเค
แล้วก็มีผลใช้ตอนต้นปีหน้านะครับ
ฮะ
สำหรับหุ้นที่เข้า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นที่น่าสนใจของตลาดนะครับเพราะว่ากองทุนพวกที่ลงทุนตลอดตามพวก เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็จะ สร้างผลตอบแทนให้มันอิงกับดัชนีตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าหุ้นที่เข้า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยจากการศึกษาของเราเนี่ยก็จะพบว่าราคาหุ้นก็มักจะตอบสนองในทางบวกล่วงหน้านะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนล่วงหน้าเนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสที่ก็มันเฉลี่ยแล้วประมาณสักเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ
ฮะ
มาสรุปกันนะครับว่ากลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ผมคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยตลาดอาจจะมีการ rebound นะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องเลือกเฉพาะ หุ้นที่คิดว่าน่าจะมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่งบเนี่ยตรงช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการทยอยประกาศงบเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นหุ้นที่คาดว่างบจะออกมาดีนะครับก็ธีมที่เราสนใจเนี่ยก็จะเป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวดีต่อเนื่องนะครับอย่างเช่น เอ โอ ที แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็รวมถึง defensive อย่างหุ้นที่มันมีการจ่ายเงินปันผลสูงๆนะครับก็อย่างเช่น ดี เอ็ม ที Major Max แล้วก็ TISCO แล้วก็ทั้งสี่ตัวนี้ก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหุ้นที่ราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็เราคาดหวังว่าอาจจะเป็นจุดต่ำได้ก็เลือกตัว ซี พี เอ็กซ์ เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นหุ้นเด่นของเราแนะนำในเดือนนี้เนี่ยก็มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับมี เอ โอ ที บี ดี เอ็ม เอส ซี พี เอ็กซ์ ดี เอ็ม ที Major Max แล้วก็ TISCO ครับผมส่วนแนวรับสำคัญของเดือนนี้นะครับก็อยู่ดูที่แถวๆบริเวณโลเดิมของเดือนที่แล้วนะครับที่ หนึ่งสามหกศูนย์ ถ้าหลุดก็เป็น หนึ่งสามสี่ศูนย์ แล้วก็ถ้าหลุดอีกก็ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดนะครับส่วนแนวต้านยังมองไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นหลักก่อนนะครับถ้าผ่านได้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ
ครับครบถ้วนครับพี่
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับพอดีผลตอบแทนของหุ้นแนะนำก็ต้องตรวจการบ้านนะครับหลังจากที่เราแนะนำหุ้นไปเดือนที่แล้วเนี่ยแล้วการบ้านที่เราให้ไปเป็นยังไงนะครับก็ผลออกมาก็ติดลบไป
ฮะ
หกเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> เพราะว่าแต่ว่าเซ็ตก็ลง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่าก็ก็ก็ตามตลาด
โอ้แต่ว่านี่ถือว่าก็ถือว่าดีแล้วนะถ้าเกิดลงทุนแบบนี่ขนาดค่าเฉลี่ยของเซ็ตนี่เราก็ลงทุนได้ตามเซ็ตนี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับเพราะว่าเออมันสถานการณ์มันแย่จริงๆนะครับแล้วก็มีหุ้นหลายตัวนะครับหุ้นทั้งหมดเนี่ยแนะนำในเดือนที่แล้วเนี่ยแปดตัวโดน cut loss ไปหกตัวเหลือแค่สองตัวอยู่ในพอร์ตแต่ว่าทั้งสองตัวในพอร์ตก็มีบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งตัวที่บวกก็คือ อาร์ บี เอฟ บวกมา สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวหนักๆก็มีนะครับเอ่อแล้วก็ตัวที่ยังอยู่ในพอร์ตก็อย่างช่วยตัว BEM ขนาด BEM เป็นหุ้น defensive นะครับธุรกิจมั่นคงยังลบ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ก็โดยเฉลี่ยของหุ้นแนะนำทั้งหมดเนี่ยก็ลบไป หก จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าเซ็ตนะครับ เพราะเซ็ตลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดลงทุนอันนี้อาจจะเป็นแค่ช่วงเดือนเดียวอ่า
ช่วงหนึ่งเดือนเดียวอ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเราดูย้อนกลับไปสัก เอ่อ ช่วงแต่ละ period อย่างที่สามเดือน หกเดือน หนึ่งปีเนี่ย ก็ถือว่าเรายังทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เอ่อ ปีนี้ก็ไม่ค่อยดี เพราะว่า year to date เนี่ยติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเซ็ตติดลบไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่แต่จริงๆก็เหมือนที่พี่เล่าเมื่อให้ฟังเมื่อกี้คือแบบว่าช่วงนี้ระยะสั้นตลาดผันผวนมากเพราะฉะนั้นตลาดตอนนี้มันอาจจะเหมาะกับนักลงทุนระยะยาวคือซื้อแล้วก็ถือได้แบบหกเดือน
ครับ อืม
หนึ่งปีอะไรเงี้ย ถ้าเกิดถือได้ถึงหนึ่งถึงหกปีผมว่าโอกาสชนะสูงกว่าที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้แต่ถ้าแบบว่า จะหวังว่าอาทิตย์หน้าจะได้กำไรหรือน่าจะกำไรเนี่ยตอนนี้ตลาดมันมันแย่จริงอืมตลาดมันแย่จริง
ทำได้ลำบากมากใช่ใช่ ครับผม
ฮะ โอเคถ้างั้นน่าจะครบถ้วนครับพี่เอ่อ มีมีคำถามเผื่อพี่จะช่วยตอบได้ Home Pro ดูเหมือนจะ derate พี อี ลงไหมครับกำไรกลับไปสูงกว่าปีโควิดแล้วแต่ราคาหุ้นตรงกันข้ามเลย ถ้าถ้าถามผมผมคิดว่าก็ก็ใช่ฮะจริงๆไม่ใช่แค่ Home Pro เดียวนะถ้าดูจาก commerce ทั้ง sector เนี่ยมันโดน derate กันมาหมดทุกคนเลยฮะส่วนหนึ่งผมคิดว่า สองสามเหตุผลอธิบายเรื่องนี้เรื่องแรกก็คือเรื่องสำคัญเลยฮะก็คือเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันไม่โตเท่าที่มันเคยเป็นเหมือนเดิม จี ดี พี เมื่อก่อนเราโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันลดลงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว จี ดี พี เนี่ยไอการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันคือตัวบ่งบอก same store sales growth คือถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ย same store sales growth ก็จะสูงเยอะแต่ตอนนี้ จี ดี พี มันไม่ได้ดีมาก same store sales growth มันก็เลยแบบลงลงมามาก ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เป็น cyclical คือมันไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยคือมันดีขึ้นแต่มันคงไม่กลับไปเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วอะอันนี้มันก็ derate ทั้ง sector ลงมาเหตุผลที่สองก็คือหนี้ครัวเรือนที่มีอยู่นับสูงเนี่ยเมื่อก่อนคนอาจจะกู้มาเพื่อมาใช้จ่ายได้แต่ตอนนี้หนี้ครัวเรือนที่มันสูงมากเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกู้มาแล้วมาใช้จ่ายได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วมันก็ยิ่งซ้ำเติมให้ same store sales growth เนี่ยมันดูไม่ไม่ได้ดีมากขึ้นไปอีกนะฮะแล้วก็เหตุผลที่สามผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็เรื่องการแข่งขัน การขยายสาขาเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะขยายสาขาได้เยอะแต่ตอนนี้ขยายสาขาเนี่ยมันไม่สามารถจะขยายได้เยอะมากแล้วเพราะว่ามันแทบจะมีอยู่ทุกที่ที่ที่มันควรจะมีแล้วยกตัวอย่าง พวกเมืองใหญ่ๆตอนนี้ฮะ ค้าปลีกรายใหญ่เอยหรือกระทั่ง เซเว่น อีเลฟเว่น เลยเนี่ยมันก็อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่เยอะแล้วมันอาจจะมี room ในขยายต่อได้อีกเนี่ยแต่ว่าถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยที่แบบว่า อ่ะครึ่งหนึ่งมันอาจจะไม่มี ค้าปลีกขนาดใหญ่แต่ตอนนี้มันอาจจะเหลือแค่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย prospect มันดูแบบ แย่ลงฮะอันนี้ก็ทำให้ตัว sector มันโดน derate ลงมาฮะโฮมโปรก็เลยโดนลงมาด้วยเนี่ยฮะ ก็น่าจะตอบคำถามฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่นพมากนะครับที่แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนอาทิตย์หน้าวันจันทร์
ครับ ได้ครับผมครับ
ครับ แล้วก็มา